ผมกลับได้เพราะพระเมตตา เพราะฉะนั้น ให้รู้เลยว่า ชีวิตผม ต้อง ถวายพระเจ้าอยู่หัว ผมอยากเห็นบ้านเมือง ในยุค ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10เป็นยุคศิวิไล จะมาบอกว่า วันนี้ เราไม่ต้องไปต่อสู้อะไรแล้ว ในเรื่องของการเมือง การเมืองวันนี้ผมอยากให้เห็นทุกฝ่าย มองประเทศไทยเป็นหนึ่ง เพราะว่า ลำพังเราสามัคคีกันยังไงก็ยังสู้เขายาก แต่ถ้าหากว่าการแตกแยกเกิดขึ้นในบ้านเมืองเรา ยิ่ง สู้เขายากเพราะการแข่งขันในโลกใหม่นี้มันรุนแรง แข่งขันกันด้วย พลังเงิน แข่งกันด้วยเทคโนโลยี วันนี้เราจะต้องแข็งแรง เราจะต้องมีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นิสัยเก่าๆที่ชอบอิจฉาริษยา ทำงานเป็นทีมไม่ได้เนี่ย เราต้องคนไทยทุกไปต้องเบาลงได้ละ ไม่งั้น ประเทศเราจะไม่แข็งแรง แล้วก็ ผมอยากจะเรียนพี่น้องเสื้อแดงทุกคนว่า ผมจะถูกใส่ร้ายป้ายสีในอดีตอย่างไรก็แล้วแต่ ผมให้อภัย เพราะผมถือว่า ผมคือผม ผมคือผมผู้ซึ่ง รักประชาธิปไตย รักความเป็นธรรม อยากเห็นพี่น้องคนไทยทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสันติ มีความเป็นธรรมมีการปกครองบ้านเมืองที่มีความเป็นธรรม แล้ว พี่น้องครับ ผมกลับได้ เพราะพระเมตตา เพราะฉะนั้น ให้รู้เลยว่า ชีวิตผม ต้อง ถวายพระเจ้าอยู่หัว เพราะท่านมีพระเมตตา ให้ผมได้มีโอกาสได้กลับมาสู่ผืนแผ่นดินไทย ผมได้กลับมาอยู่กับครอบครัว อยู่กับพี่น้องซึ่งไม่เคยลืมผมอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมจะต้อง กลับมาทำงาน ให้กับบ้านเมือง ผมอยากเห็นบ้านเมือง ในยุค ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10เป็นยุคศิวิไล เหมือนคำทำนาย เพราะนั้นจะเป็นศิวิไลได้ ต้องอาศัยพลังของพี่น้อง ที่จะช่วยกัน ทำให้การเมืองมันเข้มแข็ง การเมืองแข็งแกร่ง แล้วก็บริหารประเทศ ด้วยปัญญา ด้วยความถูกต้อง แล้วบ้านเมืองเราก็จะไปได้ดี ลูกหลานเราก็จะสบาย เราจะซื้อหนี้ทั้งหมดหนี้ประชาชนเนี่ย ออกมาจากระบบธนาคารดีไหม แล้วก็ให้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ยกออกจากเครดิตบูโรให้หมด ให้เป็นคนบริสุทธิ์ผุดผ่องทำมาหากินใหม่ วานนี้เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา คิดกับนายกอิงดังๆ ว่าทำไงถึงจะให้หนี้สินคนไทยมันหมดไปได้ เพราะวันนี้หนี้สินครัวเรือนเยอะเหลือเกิน เราก็เลยคิดกันว่าคิดดังๆนะ ยังไม่ได้ทำยังไม่บอกว่าจะทำคิดดังๆว่า เราจะซื้อหนี้ทั้งหมด หนี้ประชาชนเนี่ย ออกมาจากระบบธนาคารดีไหม แล้วให้ประชาชนค่อยๆผ่อน แล้วก็ไม่จำต้องและไม่ต้องชำระเต็มจำนวน แล้วก็ให้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ยกออกจากเครดิตบูโรให้หมด ให้เป็นคนบริสุทธิ์ผุดผ่องทำมาหากินใหม่ สิ่งเหล่านี้ไม่ต้องใช้เงินรัฐสักบาทนึง ไม่ต้องใช้เงินรัฐสักบาท เพราะว่าผมสามารถที่จะ ให้เอกชนลงทุน วันนี้รัฐเป็นหนี้เยอะ เราเข้ามาหนี้ก็บานตะไทยแล้ว วันนี้จะขยับอะไรทีก็เป็นหนี้ไปหมด เราต้องสร้างหนี้ให้น้อยที่สุด แล้วก็สร้างโอกาสให้คนไทยมากที่สุด พูดง่ายแต่ทำยากแต่ต้องทำ